สวัสดีครับ ทีมชาติไทยคว้าอันดับ 3 นะครับ โดยชนะฟิลิปปินส์ไป 3-1 ในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนปี 2025 นะครับ ก่อนจะไปดูรูปเกมและผู้เล่น 11 ตัวจริงของทีมชาติไทยครับ ฝากกดหัวใจกดติดตามให้กับช่อง ArteeKim ด้วยนะครับ รายชื่อผู้เล่น 11 ตัวจริงของทีมชาติไทยประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูครับ เป็นสรวัตรโพสมันครับ แบ็กซ้ายเป็นพลเอกมณีกรเจนเซ่นครับ แบ็กขวาเป็นสพลวงน้อยครับ คู่เซนเตอร์ฮาฟยังเป็นคู่เดิมครับ พิชิตชัยเสียนกระโทกกับภัทรพลศึกษากิจครับ คู่กองกลางครับ 2 คนสิทธาบุญล่าวันนี้รับบทเป็นกัปตันทีมยืนคู่กับชัยพลอดทนครับ 3 ผู้เล่นแนวรุกครับ วันนี้ฝั่งซ้ายใช้พันธมิตรประพันธ์ครับ ฝั่งขวาใช้เป็นศิรภพวันดีครับ ส่วนกองกลางตัวรุกวันนี้ใช้เป็นชินวัตรประจวบมอนครับ ศูนย์หน้าตัวเป้ายังเป็นเจ้ามิกครับยศกรบูรพาครับ รูปเกมนะครับทีมชาติไทยวันนี้ช่วงแรกๆยังต่อบอลกันได้ไม่ค่อยดีครับ แต่มาได้ประตูขึ้นนำครับจากลูกยิงนอกกรอบของสิทธาบุญล่าบอลไปเข้าทางของพันธมิตรประพันธ์ครับเข้าชาร์จเสา2ขึ้นนำเป็น1-0ครับและจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับ เริ่มครึ่งหลังมาครับทีมชาติไทยขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง2-0จากศิรภพวันดีนะครับส่วนฟิลิปปินส์มายิงลูก2-1จากโอตูบาลาเตานะครับแล้วทีมชาติไทยมายิงประตูตอกย้ำชัยชนะจากเจ้ากอล์ฟเสกสรรราตรีนะครับจบเกมครับทีมชาติไทยชนะฟิลิปปินส์ไป3-1ครับภาพรวมในรายการนี้นะครับชิงแชมป์อาเซียนปี 2025 โดยรวมแล้วสิ่งที่ดีในรายการนี้คือการเล่นเกมรับของทีมชาติไทยครับสรวัตรโพสมันถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่มีอนาคตไกลนะครับจากส่วนสูงที่ค่อนข้างสูงและความนิ่งในการยืนตำแหน่งนะครับส่วนคู่เซนเตอร์ฮาฟครับทั้งพิชิตพลเสียนกระโทกแล้วก็ภัทรพลศึกษากิจพอมาจับคู่กันเริ่มตั้งแต่แมตช์ที่2ทำให้เกมรับของทีมชาติไทยค่อนข้างแข็งแกร่งครับสิ่งที่น่าชมอีกหนึ่งอย่างเลยคือพลเอกมณีกรเจนเซ่นครับเป็นแบ็กซ้ายที่ตัวค่อนข้างเล็กแต่ว่าใช้ใจสู้ได้ 100% ในทุกๆจังหวะเลยครับกองกลางครับสิทธาบุญล่าและชัยพลอดทนถือว่ายืนเข้าคู่กันได้ดีมากนะครับคนหนึ่งซ้อนคนหนึ่งเป็นเทคนิคเชิงสูงนะครับส่วนตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวรุกครับเสกสรรราตรีในรายการนี้ถึงจะมีแอสซิสต์และมีประตูแต่ว่าน้องยังเลือกใช้จังหวะในการเล่นยังไม่ถูกต้องครับแต่ซีซั่นนี้จับตามองดูน้องดีๆครับน้องย้ายออกมาเพื่อโอกาสลงเล่นนะครับโดยเป็นการยืมตัวไปเล่นกับระยอง FC นะครับ โดยที่เจ้ามิกนะครับยศกรบุรพาในรายการนี้ถือว่าเป็นเดอะแบกของทีมโดยแท้จริงครับ เล่นทั้งเกมรุกและเกมรับครับ สิ่งที่ดีในรายการนี้ของเจ้ามิกยศกรคือการความขยัน การเล่นเต็มร้อยในทุกจังหวะ ขึ้นสุดลงสุดช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีครับ รายการนี้ถือว่าเป็นการเตรียมทีมเพื่อที่จะลุยมหกรรมซีเกมในปลายปีนี้ด้วยครับ โดยที่ในรุ่นของ U23 เนี่ยยังมีนักเตะที่ยังน่าจับตามองที่อาจจะมาช่วยในซีเกมนี้ทั้งคัคณะคำยก ทั้งเจ้าเหนือธนกิจโชติเมืองปัดที่กลับมากับบุรีรัมย์แล้วนะครับ โดยการอุ่นเครื่องที่ผ่านมาเจ้าเหนือถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าทีมชาติไทยชุด U23 จะสามารถป้องกันแชมป์ซีเกมในครั้งนี้ได้หรือไม่นะครับ เรามาเอาใจช่วยน้องๆ U23 ทีมชาติไทยกันต่อไปนะครับ